ของโคเอนไซม์ คิว เท็น ของ Blackmore นะคะ ตัวนี้จะเป็นขนาด ห้าสิบ มิลลิกรัมนะคะ เพราะฉะนั้นจะจดทะเบียนเป็นยาอันตรายนะคะ อันนี้ซื้อได้ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงอาหารเสริมที่ชื่อว่าโคเอนไซม์ คิว เท็น นะคะ ก็จะมาทำความรู้จักกันนะคะว่าโคเอนไซม์ คิว เท็น มีประโยชน์ยังไงกับร่างกายนะคะ และถ้าเราต้องการรับประทานเสริมเนี้ยจะมีวิธีเลือกซื้อยังไงนะคะ มาติดตามกันเลยค่ะ เริ่มจากมาทำความรู้จักโคเอนไซม์ คิว เท็น กันก่อนนะคะ โคเอนไซม์ คิว เท็น ก็เป็นสารที่คล้ายกับวิตามินที่อยู่ในร่างกายทุกเซลล์เลยนะคะ มีหน้าที่หลักๆสองอย่างด้วยกันนะคะ ก็คือหนึ่งเลยช่วยในการสร้างพลังงานให้กับเซลล์ร่างกายนะคะ เพราะฉะนั้นจะพบโคเอนไซม์ คิว เท็น มากนะคะ ในเซลล์ที่ต้องใช้พลังงานสูงนะคะ ก็คือเซลล์หัวใจสมองกล้ามเนื้อเซลล์ตับนะคะ และสองนะคะ ก็คือช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะ ก็จะช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ต่างๆนะคะ ปกป้องเซลล์จากการทำลายของอนุมูลอิสระ จากพวกแสงแดดความร้อนสารเคมีต่างๆนะคะ ที่เราใช้กันทั่วๆไปนะคะ ในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระก็คือช่วยชะลอริ้วรอย บำรุงผิวนั่นเองค่ะ ที่เห็นชัดๆเนาะ แล้วถ้าในโรคอื่นก็เป็นโรคที่เกิดจากความเสื่อม พวกโรคหัวใจหลอดเลือด โรคพาร์กินสัน โรคอัลไซเมอร์ ประมาณนี้นะคะ โดยทั่วไปนะคะ โคเอนไซม์ คิว เท็น เนี่ยก็สามารถสร้างได้เองในร่างกายนะคะ และส่วนหนึ่งเนี่ยก็ได้รับจากอาหารที่รับประทานเข้าไป เช่นพวกปลาทะเล เครื่องในสัตว์ เนื้อสัตว์ ธัญพืชนะคะ แต่ว่าเมื่ออายุเราเพิ่มมากขึ้นเนี่ยประมาณวัย สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ การสร้างโคเอนไซม์ คิว เท็น ในร่างกายเนี่ยจะลดลงนะคะ และเมื่อเราเกิดความเครียดพักผ่อนน้อยหรือทานยา พวกยาลดไขมันกลุ่มสตาตินนะคะ เช่นพวกซิมวาสตาตินเนี่ยก็จะไปลดระดับโคเอนไซม์ คิว เท็น ในร่างกายด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงอาจจะทานโคเอนไซม์ คิว เท็น เสริมนะคะ หลักๆนะคะ โคเอนไซม์ คิว เท็น ก็นิยมรับประทานเสริมนะคะ ในคนที่ต้องการบำรุงผิว ชะลอความเสื่อมของเซลล์นะคะ แล้วก็ในคนที่ต้องการให้ร่างกายสดชื่นนะคะ คนที่แบบเหนื่อยล้า เพราะว่าตัวนี้ก็ช่วยในการสร้างพลังงานนะคะ แล้วคนที่ต้องการบำรุงหัวใจนะคะ เป็นโรคหัวใจหลอดเลือดเนี่ย ก็สามารถใช้ คิว เท็น นะคะ ในการบำรุงได้เหมือนกันนะคะ และในคนที่ทานยาลดไขมันกลุ่มสตาตินนะคะ ที่ทำให้ตัว คิว เท็น ลดลงเนี่ย การทาน คิว เท็น เสริมนะคะ ก็จะช่วยลดผลข้างเคียง เช่นพวกกล้ามเนื้ออ่อนแรงปวดเมื่อยกล้ามเนื้อได้นะคะ ต่อมานะคะ ในเรื่องของการเลือกซื้อโคเอนไซม์ คิว เท็น เราก็จะพิจารณา สาม อย่างด้วยกันนะคะ อย่างแรกก็คือในเรื่องของสารสำคัญ โดยปกติโคเอนไซม์ คิว เท็น ที่วางขายในท้องตลาดเนี้ยจะมีสองฟอร์มด้วยกันซึ่งแตกต่างกันนะคะ ฟอร์มแรกเนี้ยจะอยู่ในฟอร์มที่เสถียรนะคะ ยังไม่ออกฤทธิ์นะคะ ต้องไปเปลี่ยนแปลงในร่างกายอีกทีนึง ก็จะชื่อว่าโคเอนไซม์ คิว เท็น นะคะ หรือว่า Ubiquinone หรือ Ubidecarenone นะคะ และอีกฟอร์มนะคะ จะเป็นโคเอนไซม์ คิว เท็น ที่อยู่ในรูปที่ออกฤทธิ์ได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงในร่างกายแล้ว เมื่อทานเข้าไปสามารถดูดซึมและเข้าไปทำหน้าที่ได้เลยนะคะ ก็จะชื่อว่า Ubiquinol นะคะ ซึ่ง โคเอนไซม์ คิว เท็น ในรูป Ubiquinol เนี่ยก็จะมีราคาที่สูงกว่าถึง สามถึงสี่ เท่าเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะในการเลือกซื้อนะคะก็ต้องพิจารณาด้วย ถ้าอยู่ในรูป Ubiquinol ก็สามารถดูดซึมนำไปใช้งานได้เลยนะคะ ถือว่าออกฤทธิ์ได้ดีกว่าในรูปของ Ubiquinone และ Ubidecarenone แต่ว่าราคาก็จะสูงกว่า เพราะฉะนั้นในการเลือกใช้จริงๆ ถ้าในคนปกตินะคะ ที่อายุยังไม่มากเนี้ย ก็สามารถใช้ฟอร์มทั่วไปได้ เพราะร่างกายเนี้ยสามารถไปเปลี่ยนแปลงได้เองในร่างกายอยู่แล้ว แต่ในคนที่อายุเยอะๆนะคะ อย่าง หกสิบ ปีขึ้นไป ก็อาจจะเลือกใช้ฟอร์มที่ชื่อว่า Ubiquinol จะดีกว่านะคะ เพราะว่าร่างกายเนี่ยไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอีกแล้ว มันสามารถนำไปใช้ได้เลยค่ะ อย่างที่สองนะคะ เราก็ต้องพิจารณาถึงปริมาณโคเอนไซม์ คิว เท็น ต่อแคปซูลนะ โดยปกตินะคะ ถ้าเราต้องการแค่บำรุงทั่วไปนะคะ ชะลอความเสื่อมของเซลล์บำรุงผิวเนี่ย ปกติก็แนะนำให้ทานวันละ สามสิบถึงหนึ่งร้อย มิลลิกรัมนะคะ แต่ถ้าต้องการบำรุงหัวใจเนี่ย ก็จะใช้ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย มิลลิกรัมต่อวันนะคะ โดยตัวโคเอนไซม์ คิว เท็น เนี่ยก็เป็นสารที่ค่อนข้างปลอดภัยนะคะ แต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยยังมีการควบคุมการใช้อยู่นะคะ โดยที่ถ้าปริมาณต่อแคปซูลของโคเอนไซม์ คิว เท็น เนี่ยมากกว่า ยี่สิบเก้า มิลลิกรัมนะคะ จะจัดว่าเป็นยาอันตรายนะคะ ถ้าเป็นอาหารเสริมคือปริมาณ คิว เท็น เนี่ยจะต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบเก้า มิลลิกรัม คือไม่เกิน ยี่สิบเก้า มิลลิกรัมนั่นเองค่ะ แต่ในต่างประเทศนะคะ ก็จะพบว่ามีการใช้โคเอนไซม์ คิว เท็น ในปริมาณที่ค่อนข้างสูงนะคะ หนึ่งร้อย มิลลิกรัม สองร้อย มิลลิกรัม สามร้อย มิลลิกรัมเนี่ยก็สามารถซื้อได้ทั่วไปนะคะ เป็นอาหารเสริมเนาะ ต่อมานะคะ ในเรื่องของรูปแบบยา ก็แนะนำให้เลือกรูปแบบที่เป็นซอฟต์เจลนะคะ ก็จะดูดซึมได้ดีกว่าในรูปแบบที่เป็นแคปซูล หรือว่ารูปแบบเม็ดนั่นเองค่ะ อันนี้ยกตัวอย่างของโคเอนไซม์ คิว เท็น ของ Blackmore นะคะ ตัวนี้จะเป็นขนาด ห้าสิบ มิลลิกรัมนะคะ เพราะฉะนั้นจะจดทะเบียนเป็นยาอันตรายนะคะ อันนี้ซื้อได้ในประเทศไทยนะคะ และที่สารสำคัญนะคะ ก็จะเขียนว่าเป็น Natural Coenzyme คิว เท็น นะคะ หรือว่าชื่อว่า Ubidecarenone นั่นเองค่ะ และอีกตัวนะคะเป็นของยี่ห้อ ด็อกเตอร์ Best นะคะ อันนี้จากอเมริกานะคะ ก็จะเป็น คิวเท็น ขนาด หนึ่งร้อย มิลลิกรัมเลยนะคะ ก็จะชื่อว่า Ubiquinone หน้าตาเม็ดนะคะ ก็จะเป็น softgel แบบนี้นะคะ เม็ดเล็กๆ ทานง่าย สำหรับเรื่อง โคเอนไซม์คิวเท็น นะคะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ ถ้ามีคำถามสงสัยตรงไหนเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ